โอ้ ฝนสิตกเด้อ ฝนตกแท้ๆ อุ้ย ปีนี้หลายกว่าคู่ปีเลย ปีนี้หลายคัก ปีนี้หลายเป็นประวัติศาสตร์เลย เอาดิ เอา ตอนนี้ขับรถบัสบ่ รถบัสบ่ ให้บักไล่ ไล่ ไล่ เดี๋ยวแบตอีไลไปนำตานี้ ตูบ่ทันดิ มึงไปถ่ายพุ่นเลยโลด กลับตานี้โลด กลับรถบัสเลย ไฟแบตเตอรี่พอบ่ เดี๋ยวเซาถ่ายทอดสดไป ฮะ เอา ดับแล้วบันทึกไว้แหละ ขึ้นรถบัสไปนำรถบัสมึง ตูจะไปทีหลัง เออ มึงไปถ่ายเลย ตูบ่ถ่ายบ่ทันดอก ตูเก็บของ แบตพอ โอ้ ฝนสิตกเด้อ ฝนตกแท้ๆ อุ้ย ปีนี้หลายกว่าคู่ปีเลย ปีนี้หลายคัก ปีนี้หลายเป็นประวัติศาสตร์เลย เอาดิ เอา ตอนนี้ขับรถบัสบ่ รถบัสบ่ ให้บักไล่ ไล่ ไล่ เดี๋ยวแบตอีไลไปนำตานี้ ตูบ่ทันดิ มึงไปถ่ายพุ่นเลยโลด กลับตานี้โลด กลับรถบัสเลย ไฟแบตเตอรี่พอบ่ เดี๋ยวเซาถ่ายทอดสดไป ฮะ เอา ดับแล้วบันทึกไว้แหละ ขึ้นรถบัสไปนำรถบัสมึง ตูจะไปทีหลัง เออ มึงไปถ่ายเลย ตูบ่ถ่ายบ่ทันดอก ตูเก็บของ แบตพอ โอ้ ฝนสิตกเด้อ ฝนตกแท้ๆ อุ้ย ปีนี้หลายกว่าคู่ปีเลย ปีนี้หลายคัก ปีนี้หลายเป็นประวัติศาสตร์เลย เอาดิ เอา ตอนนี้ขับรถบัสบ่ รถบัสบ่ ให้บักไล่ ไล่ ไล่ เดี๋ยวแบตอีไลไปนำตานี้ ตูบ่ทันดิ มึงไปถ่ายพุ่นเลยโลด กลับตานี้โลด กลับรถบัสเลย ไฟแบตเตอรี่พอบ่ เดี๋ยวเซาถ่ายทอดสดไป ฮะ เอา ดับแล้วบันทึกไว้แหละ ขึ้นรถบัสไปนำรถบัสมึง ตูจะไปทีหลัง
เขาปิดคักแล้ว เขาย่างไปข้างหลังบ่ได้ โอ้ย ยังไม่ใส่อันนี้
ใส่กันเลยค่ะ
ที่ก็แพง มันก็บ่ได้ข้างหลัง
ซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าครบรอบขององค์หลวงปู่บวร 76 ปี 44 พรรษาครับ
หมดแล้วครับผม ครับ หมดแล้วครับ
รถที่อยู่บริเวณถนน หลังจากคุณโยมใส่บาตรเสร็จแล้ว เอาความอนุเคราะห์เลื่อนรถให้ด้วย เอา หลวงปู่เมตตารับอีกแล้ว คุณโยมเอาใส่ ใครยังไม่ใส่ สุด